นี่ทุกคนมันก็มีนี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป่าลมใช่ปะ
เวก้าบอยเวก้าบอยเวก้าบอยเคยขับ
นู่นมีนู่นไกลๆนู่นเป็น
สไลเดอร์
สไลเดอร์นะครับ
เวก้าบอยเคยขับแต่เมื่อกี้บอกข้างหลังเนี่ยมี
เคยขับประจำอ่ะ
ทำไมซื้อซื้อเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
ผมขับประจำอ่ะ มอไซค์อ่ะ
กล้าถ่ายปะ
หมดแล้วหน้ามึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทิพย์ต้องเอาไอ้เกาะเกาะคอให้แน่น
ที่ ที่แต่งมาหมดแล้วนี่ สวัสดี my friend พวกเรา
ๆเด my friend เวก้าบอย
บอ ย ไปไหนกันครับวันนี้
ไม่รู้น้ำสวนน้
ว่ายน้ำคลอง
ริมคลองเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำริมคลองไปว่าพิเตอร์
ไม่รู้
พิเตอร์ไปไหมครับ
ไม่ไปไม่ไป
ไปพร้อมครับเดี๋ยวเราเดินทางเลยครับผม
บ๊ายบาย
เป็นที่ไหนเดี๋ยวไปดู ไป ไป นี่ครับทุกคนเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ซอยวัดลาดปลาดุกนะนี่ เฟิบ เข้าไปเลย ลาดปลาดุกไม่ลาดปลาช่อนนะ
หิวอ่ะ
A little longer than a few minutes later.
ทุกคนนี่เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้านี่เลยวัดเต็มรักสามัคคี ใช่ไหม ใช่ไหมวัดทิพย์
ใช
ใช่
่
มั้ง
ใช่ใช่ใช่
มั้งเหรอ
มั้ง
ใช้คำว่ามั้ง
มั้งซะแล้ว นี่ครับเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อุ้ยเจอยักษ์เขียวด้วยครับ นี่เป็นไงยักษ์
ก็มีเดอะฮักยักษ์เขียว
ยักษ์เขียว
นี่ข้างของข้างทางก็จะเป็นนี่ไงคลองของเราเสร็จแล้ว
อ่ะเคถึงแล้วหนูบอกแล้วว่าเล่นน้ำกับหมา
นี่ค่ะ ถึงแล้ว
เย้
โย่คน
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอันอันนี้ไม่ใช่แล้ว
คนหนุกอ่ะ
ลงไปคนเดียวเนอะ
เอาทุ่งนานี้
ลงไปคนเดียวเถอะลงไปคนเดียวเถอะ
คนเต็มเลยครับทุกคน
คนเยอะมาก
ถึงแล้วครับผมหาดเติมรัก นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง
รู้ไหมว่าทำไมถึงหาดหาดเติมรักมันเป็นชื่ออย่างนี้
เพราะ
เพราะหาดตอนแรกมันไม่มีคนเขาเลยเติมรักให้มันไว้คนเลยมา
อ๋ออืม มีเหตุผล นี่มีต้นเอ้ย
ปีสามเจ็ด
มีต้นมะพร้าวนะงานเหมือนทะเลอะ อ่ะ นี่มีขายของที่ขายของด้วย
ก็มันคือทะเลไม่ใช่เหรอ
นั่งแพหรือนั่งหนูนั่งแพห้าสิบ
อ๋อ นี่ครับทุกคนมีแพให้เลือกนั่งด้วยนะอืม ไหน ไปดิ นี่ นี่ทุกคนมันก็มีนี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ เป่าลมใช่ปะ
แล้วก็บอลแล้วก็บอลแล้วก็บอลเคยขับ
นู่นมีนู่นไกลๆนู่นเป็น
สไลเดอร์
สไลเดอร์นะครับ
แล้วก็บอลเคยขับตรงเมื่อกี้บอกข้างหลังเนี่ยมี
เคยขับประจำอ่ะ
ทำไมซื้อซื้อเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
ผมขับประจำอ่ะ มอไซค์อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้เสื้อชูชีพ
เฮ้ยแล้วคนเขาไม่ถอย
ตัวเท่าไหร่
เด็กสี่สิบผู้ใหญ่แปดสิบ
แปดสิบ แต่แต่คนนี้ไซส์ไซส์ผู้ใหญ่
ใส่ผู้ใหญ่
ไซส์ผู้ใหญ่เด็ก
ผมผอมเกินปุยมุ้ยไง
นี่ครับสายทิพย์เล่นด้วยครับวันนี้ นี่ คุณแม่ลูกอ่อน ชุดอะไรอ่ะเตอร์ ชุดอะไรเอ่ย ฮัลโหล
ชุดทอชุดทอชุดทอ
ฮัลโหล
ทอ
ไหนชุดเต็ดดิ เอา เอา เอ็ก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 เอาพี่มา ปวดเอวปวดเอวตรงนี้หน่อยปวดเอวตรงนี้หน่อย
ไปดิไปดิ
เปิดไม่ได้
เอาเร็ว
ไปดิไปดิ
ปวดเอวปวดเอวถอดไหมอ่ะ
อ่าถอดปลดเอวไง
เปิดเอวอะ
ปวดเอวปวดเอว
สิบแม่งตก
เอ๊ะเอ๊ะ
เหมือนชุดเขาไม่เข้ากับสถานที่ว่ะ
ฮะ
ดูดูใส่ชุดมาใส่สวนน้ำ
อ่า
ไปชี้ไปฝั่งนู้นเลย
อ่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย
ถ้าอย่าเพิ่งนะลูก
ว้าวเอาไป
ไอพี่พร้อมแล้วค่ะ
เอา ขอคำคมหน่อยคำคม
ไม่รู้
คำคมหน่อย
ถ้าเธอถ้าเธออยากเจ็บ
มีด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 
ถ้าเธออยากเจ็บ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอาดิ
ก็ไม่มี
ไป
พร้อมแล้วครับ
นี่
เดี๋ยว
นี่
เอ็กเอ็กเมื่อกี้
เอาแต่ปะ ครับพร้อมลงแล้วครับ นี่ชุดนี้ลงเหรอเนี่ย
ได้ ชุดลูกอะเนี่ย ไม่เอาชุดมาชุดลูกมาใส่
นี่ครับเมนูอันนี้ยำอะไรอะ
เหลายำเหลายำ
เหลายำ ไม่ใช่ยำรวมมิตรเหรอ
เหลายำ
มันต่างกันยังไงวะ รสชาติเป็นไงชิมดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เป็นไง ได้ปะ นี่เกี๊ยว
ดุ้งเดดุ้งเด
นี่ปลาหมึก
ว่าแล้วทำไมไปนาน เค้กอาหารปะ
หมดแล้วหน้ามึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทิพย์ต้องเอาไอ้เกาะเกาะคอให้แน่น
ที่ ที่แต่งมาหมดแล้วนี่
ๆต้องไปช่วยกันดิ
ไป
ไปเอง ดูหน้าผมจะพุ่งเหลาอีกรอบ
พุ่งไปไกลนะเดี๋ยวน้ำก็เด็น
ให้ให้ให้หลบไปก่อนให้มันหลบไปก่อน
เกิดอะไรขึ้นกับพี่เตอร์ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอ กลัวไหน อันเนี้ยเหรอ
หยิบหนูหน่อย เอาหนูขึ้นมาหน่อย เออ ราชาเว
ยังไงเราอะไม่เห็นลงนาที เช่าชุดมาเพื่อ นั่งยิ้ม
นั่งยิ้มกินเกี๊ยว
นั่งยิ้มกินเกี๊ยว ความเฟี้ยวเกี๊ยวเกี๊ยวหมด จ้า เต้นโชว์หน่อยดิ เอ๊ะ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  เออ
ลงเลยไม่ต้องกลัวเออ
ลองโดดเลย
ธรรมดาไม่ได้คนนี้ธรรมดาไม่ได้ ธรรมดาโลกไม่จำ
ลึกเหมือนกันเนี่ยลึก <coughs> พี่อยากกระโดดแรงนะปิวกัน <coughs> เดี๋ยวมันกระสาด คนไม่ค่อยมีนะตอนเนี้ยเย็นๆ ไป
ไป
ไปไปวิ่งแข่งกันดีกว่าป่ะ
พี่เต้าเฝ้าของแล้วลูก แป๊บเดียว อ่อนแอก็แพ้ไป ยืนกินยืนยิ้มกินเกี๊ยวอยู่อย่างนั้นน่ะ
ให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง ถ้าหล่นคือแพ้นะ หล่นนะหล่นนะ หล่นนะ หาหล่นนะ หล่นนะ
ที่เดียวกัน
ไปเล่นสไลเดอร์ดิ
ที่เดียวกัน ตาย บอกเลยคำเดียวว่าตาย ลงโดดที่เดียวกัน
แม่งลื่น ดึงมันดึงมันอย่าให้มันข้าม
น้องน้องผักไม่ร่วงเลย
น้องฝากผักไอ้เสื้อแดงที
น้องน้องฝากผักไม่ร่วงเลย เอาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว ไม่อย่าทำน้อง จะแกล้งน้อง
ไอ้ไปโซนอื่นบ้างดีกว่าไหม ตีลังกาด้วยเปล่าตีลังกาด้วยเปล่า สนุกไหม สนุกไหม โอ้คนนุ่มนิ่มอ่ะ
อะไร
คนนุ่มนิ่มอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
อย่างนุ่มนิ่มอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอามาดิลงมาอ้วน เร็ว มาเร็ว
อยากขับลงน้ำ
ผู้เป็นรายการสองคนครับ สนุกไหมครับ นี่ครับ
สนุกไหมครับพี่พีสุดยอดเลยอะไอ้โนนซ่าตอนจบ แล้วเป็นไงมึงอะสนุกปะ
ได้อยู่
ได้อยู่ฮะ feel
สไลเดอร์เฟี้ยวอยู่
แต่ feel เหมือนทะเลเลยนะฮะ
เหินแบบหืมเหินแบบ
มืดเลยฮะเฮ้ยสนุกนะสไลเดอร์เล่นสองสามรอบแบบทีอะ
เออ เหมือนลอยฟ้าเลยอ่ะ ต้องโดดอันนู้น
นี่มีเตียงผ้าใบด้วยทุกคนเหมือนทะเลปะอันนี้ร้อยยี่สิบนะนี่สี่ตัวฮะสี่ตัวร้อยยี่สิบแต่ถ้าเป็นเสื่อก็
กินไหมไม่กินจะได้เก็บเคลียร์
เป็นเสื่อก็หกสิบบาท
จะกินข้าวใช่ไหม
กินเลยนี่มีข้าวไก่ทอดด้วย
เอาให้น้องไว้อันหนึ่ง
โหยเลยตอนเนี้ยหมดเวลาแล้วครับน้องขึ้นได้แล้วครับ
ยังไม่ได้ขึ้น
เราก็ขึ้นได้แล้วครับเขาปิดบ่อแล้วครับทุ่มหนึ่งครับขึ้นมาเลยครับ
หนูยังไม่ได้เล่นเลย
เขาให้เล่นหนูไม่เล่นใช่ไหม
ใช่
ความเฟี้ยวเกี๊ยวทอดบ๊ายบาย
ไปกลับแล้วค่ะ
นี่ feel เหมือนทะเลนะจริงๆนะเนี่ยเหมือนบางแสนบางทงบางแสนนะ feel ได้นะแบบนั่งแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย
แม่ด
นั่ง chill อยู่ริมหาดทราย
ู แม่ดู
เฮ้ยเดินโคตรนักเลงแหละนักเลงบางแสนนะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยลิ้นจี่
อืม
สี่
ลิ้นจี่
ตกใจอะไรขนาดนั้น
โอเคนะไม่ต้องไปถึงทะเลก็นั่งโง่ได้
โง่อยู่แล้ว
โง่อยู่แล้วโอเคครับทุกคนก็วันนี้สนุกมากครับที่หาดเติมรักใช่ไหม
ใช่
วัดลาดประดุกครับเต็มรักหรือเติมรัก
เต็มรัก เต็ม
เติมรักเติมรัก
เติมรักครับผมก็ไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เปิดเลย sea you again.